สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายใสสิไปใส่ปุ๋ย สิไปใส่ปุ๋ยต้นไม้จ้า ฝนลงจ้า สิพาไปพุ้นละ ต้นยางเทิงๆ พุ้นละจ้า ไป ย่างนำทางแล้วบัดทีนี้พี่น้อง พุ้นละ เทิงๆ พุ้นละ ฝนลงแล้วก็สิมาใส่ปุ๋ยบัดนี้ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้นตอก โอ้ เล่นน้ำ เด็กๆ เล่นน้ำ เอาแนวเล่น โอ้ ได้บ่น้อ ว้า <laughs> เล่นน้ำ เด็กๆ เล่นน้ำก่อน ใส่ดาง หาปูหาปลา ว่ะ เล่นน้ำ ไปไปไป ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยางนาจ้า ใส่ปุ๋ยยางนา ฝนลงมาแล้วก็เริ่มให้ปุ๋ย หน้าแล้งวิญญานี่ใส่บ่ได้ ถ้าน้ำบ่พอก็ใส่บ่ได้ พี่น้องเอ้ย ต้นยางก็ตาย 20 กว่าต้น ใส่ปุ๋ยยางนาไว้ กองไว้ ได้เยอะบ่ กระจอกกระแจก ใส่ปุ๋ย นี่พี่น้อง ก็สิมาใส่อ้อมนำจั่งซี้ ต้นยาง กองปุ๋ยไว้ ปุ๋ยนี่ก็สิมีมัน กากมัน แล้วก็มีขี้วัว นี่ผสมเข้าไป หมักใส่สอบไว้ ก็สิเอามาใส่ต้นยางกำลังต้นใหญ่แล้วล่ะค่ะนี่ สิเอามาใส่ เฟืองก็สิเอาใส่ได้จนเน่าละเฟือง สิมาใส่แต่ละต้นจ้ะ กองไว้ข้างๆ ฝนตกมาเดี๋ยวเขาก็เน่าเอง ต้นยาง ต้นยางน้อย นี่ก็ต้นสมอ ต้นบักสมอเฮานี่ แต่ว่าแมงกินแมงเจาะเบิด เป็นพืชไม้ป่าคือกันจ้ะ ใส่กองข้าง ปีรุ่นมาก็ใส่อีกข้างหนึ่ง ปีนี้ใส่ข้างนี้ เดี๋ยวปุ๋ยคอกก็สิใส่มุมนี้ ใส่ข้างละมุมก่อน ตายหลายต้นละจ้ะนี่ แล้งบางยานี่ก็ตายหลายต้นแล้วนี่ เนี่ย สิฟื้นบ่ แต่ฝนตกมานี่ก็สิมีแฮงแหละ พี่น้องเอ้ย นี่ ต้นใหญ่ก็ตายได้ ถ้ามันฝนบ่ลง ฝนมาแล้ว ฝนลงแล้วก็สิเริ่มใส่ หาปุ๋ยมาใส่ นี่ก็เกือบ ต้นนี่ก็เกือบเลยนี่ ปลงยอดจักหน่อยแล้วนี่ เกือบ ฝนมาพอดี ต้นใหญ่แล้วก็ตายได้จ้ะ ต้นน้อยๆ ค่อยตายเบิดแล้วนี่ น้อยๆ 20 กว่าต้น พวกมาปลูกใหม่ก็มี ต้นน้อยๆ เอามาปลูกใหม่จ้ะนี่ แต่ซุมใหญ่นี่นี่ งามแล้วจ้า ซุมใหญ่นี่ สัวใหญ่ ใช้เวลาโดน ไม้ป่า พืชป่าธรรมชาติ หามาปลูก จ้า สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าจะได้มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ